แล้วก็ถามบอกว่าเอ่อเงินดอกเบี้ยนะอาจารย์นะเราเอาไปซื้อ เอ่อเก้าอี้ให้โรงเรียนได้ไหมอาจารย์โรงเรียนสอนศาสนาโรงเรียนทั่วไปนะอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวันนี้ผมโดนถามเรื่องเก้าอี้สองสามรายแล้วนะไอ้เรื่องเรื่องดอกเบี้ยนะ
เหรออาจารย์ ครับ
นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอาลานบีนะนะครับก่อนอื่นเลยต้อง ขอดุอาขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วก็ขอต่อพระองค์ให้พระองค์ทรงเมตตาให้พี่น้องจากยะลานะครับที่ร่วมบริจาคมา
ครับ
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้มีริสกีที่ฮาลาลที่เพิ่มพูนไปตลอดเลยนะครับจะได้เป็นมือบนช่วยเหลือยะตีมช่วยเหลือลูกกำพร้าช่วยเหลือสถานีช่วยเหลือคนยากคนจนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ เงินดอกเบี้ยนะจริงๆแล้วทัศนะที่ถูกต้องที่สุดเลยก็คือมันไม่ใช่เงินของเรา นะครับมันไม่ใช่เงินของเรามันเป็นเงินที่ ผู้ที่เขาเขาเอาเงินจากเราไปเนี่ยเขาจ่ายตอบแทนให้กับเราจะด้วยเนื่องเนื่องด้วยโอกาสอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่อย่างปัจจุบันเนี่ยเราดอกเบี้ยที่เราได้ส่วนมากได้จากธนาคารธนาคารนั้นก็เอาไปปล่อยเป็นสินเชื่อให้กับคนยากคนจนกู้ไปแล้วก็เก็บดอกจากคนจนเนี่ยแล้วก็เอามาทำเป็นกำไรแล้วก็มามาจ่ายเป็นเบี้ยให้กับเรา ฉะนั้นทัศนะของบรรดานักวิชาการที่ที่มีมาแต่ไหนแต่ไรก็คือดอกเบี้ยเนี่ยฮารอม กินไม่ได้บริโภคไม่ได้จะทั้งโดยตรงและก็โดยอ้อมไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเนื่องจากมีทัศนะของอุลามะร่วมสมัยในยุคปัจจุบันนี้หลายท่านเริ่มมีทัศนะที่เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงนะจากที่เคยกินไม่ได้ก็อนุโลมให้กินได้และโดยเฉพาะยิ่งเอามาใช้ในหลักการศาสนามาฟอกให้มันสะอาดอะไรแบบนี้แต่ผมไม่เห็นด้วยกับทัศนะนี้
ครับ
จนกระทั่งมันเป็นกลายเป็นค่านิยมของคนในสังคมจำนวนหนึ่งไปแล้วนะครับว่าตอนนี้เอาเงินไปฝากธนาคารได้กินดอกเบี้ยได้แต่เราไม่กินเองเราจะเอาให้สุเรา มันก็กลายเป็นตั้งใจไปเอาดอกเบี้ยมาให้สุเราเลยตอนนี้นะครับอันนี้ไม่อนุญาตแล้วครับ
อืม ครับ ครับ